สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Aussie Channel วันนี้ มินนี่ก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะ หน้าใสไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะ ดูหน้าเลยค่ะ นะคะ นี่ แต่ก่อนอะ หน้าแย่กว่านี้จ้า เรามาแต่งหน้าแบบ งบไม่ถึง100นะจ๊ะ วันนี้ เพราะว่าจะไป ทำงานเสริม วันนี้จะไปทำงานเสริมก็ ลงด้วย เซรั่มทองคำนะคะ เซรั่มทองคำนะคะ ก็ ลงนิดหน่อย จะเป็นอย่างนี้นะ เนื้อเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ของแท้ อันนี้ ที่ออสเตรเลียนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่า มันต้องให้มันซึมเข้าไปแบบนี้ ได้ยินพัดลมไหมเนี่ย ไม่ได้ยินหรอกเนาะ แล้วก็ โอเล นะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่หาครีมยากมาก ไม่รู้จะใช้ครีมอะไร คนหาง่ายๆมีมันก็ผสมออยล์ แล้วก็ โอเลก็ใช้มานานแล้ว ตั้งแต่มาอยู่นี่ 6 ปีเต็ม ก็ หน้าดำหน่อยเพราะว่าอย่าลืมทาก่อนนะคะ ขออนุญาตใส่ขัดผมก่อน นี่นะจ๊ะ นี่จะมาแต่งแบบ ลุคแบบประหยัดแล้วก็เร็วนะคะ เพราะว่าแต่งทุกวันไปทำงานแบบนี้แต่งทุกวัน แล้วก็ สำหรับคนที่แบบว่า เราไม่มีครีมกันแดดหรือว่ายังไง เพราะว่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าครีมกันแดดก็แพ้ แต่ว่ามันก็มีผสมอยู่บ้าง ก็ ใช้ของ Maybelline เบอร์ 115นะจ๊ะนี่ค่ะของเมมโมรี่เพราะว่าใช้ตลอด ก็ใช้มานานแล้ว ก็เนื้อครีมก็แบบนี้นะคะสำหรับแล้วแต่หน้าใครเลย แล้วแต่หน้าใครเลยนะจ๊ะก็ แตะนะคะแล้วแต่คนชอบ มันปกปิดได้ดีแล้วก็มีกันแดดนิดหน่อย อย่าลืมทาคอนะจ๊ะ เสียงพัดลมดังปะเนี่ย นี่นะคะแบบ โปะเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ถามว่ามันแบบ มันเหนียวเหนอะหนะไหมก็ไม่นะจ๊ะเพราะว่า ถือว่าโอเคสำหรับแบบ คนที่สำหรับแบบบางเบาไม่ต้องหนักมากระหว่างวันนะจ๊ะ แล้วก็เราก็ใช้ลิปเบอร์01นี่นะจ๊ะ ของลิปรีเวอร์นะจ๊ะ ที่นี่ไม่มีขายนะคะเพราะว่า สั่งมาจากไทย นี่นะก็ เลอะ ก็ใส่แก้มแล้วก็ตา แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้เป็นคนชอบโทนส้ม ก็แบบแปะ แล้ว ก็จมูกนิดหน่อย โทนแพ้กุ้ง ที่ออสเตรเลียเขาไม่มีโทนนี้นะคะเพราะว่า ไม่ใช่โซนไทยแล้วก็แถวต่างประเทศบางประเทศที่ นี่นะคะออสเตรเลียก็ อันนี้สำหรับแบบ โทนแพ้กุ้งแบบ เทนเกาหลีนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะเพราะว่า มัน เนื้อแมทมันก็ดีอ่ะก็โอเคอ่ะ เนี่ยนะคะก็จะได้ประมาณนั้นประมาณนี้แต่ก็ปากก็ลง นี่ก็ใช้แป้ง ก็แป้ง เบบี้ไมล์นี่แหละค่ะ แป้งเบบี้ไมล์เพราะว่า ใช้ เครื่องสำอางบางตัวไม่ได้ ก็ปัดลงเบาๆนะคะ ปัดลงเบาๆ แบบนี้ มีเสียงลมหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดแอร์แล้วก็ร้อนที่นี่ หน้าร้อนก็40 องศา แล้วก็สีจันทร์นี่นะคะ สีจันทร์ เพิ่มความวิ้ง ผมไม่ได้ใช้แป้งตัวหลักก็เลย หมุน หมอกๆหน่อยนิดหนึ่ง ปัดนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า สำหรับโทนแพ้กุ้ง แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้เป็นคนชอบแบบนี้ แล้วก็ลงด้วยนี่นะคะ ใช้ทุกวัน นี่ ของ By Fake นะคะ มีขายเฉพาะที่นี่ ที่ไทยไม่น่าจะมีนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะ ก็ลงด้วย สีเนื้อครีมอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ อย่าลืมข้างล่าง แล้วก็ โทนส้มหน่อยๆ ส้มอิฐจ้ะ แล้วก็น้ำตาลนี่ นี่นะ ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตานี่จะเป็นประมาณนี้ สำหรับคนที่แบบ เร่งรีบ นี่เร่งรีบนะคะเร่งรีบมากๆเร่งรีบ ก็ สอเขียนคิ้วของ OXX นี่นะ โอ้เห็นไหมเนี่ย OXX Boom อะไรประมาณนี้ ก็ที่นี่ก็ประมาณแท่งละ 4-5 เหรียญก็คิดว่ามันทนดีมันเป็นเนื้อดินน้ำมันนะคะ สีน้ำตาล โทนอ่อนๆค่ะ นี่ แล้วก็ปัด นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นให้ตามเทรนที่นี่นิดหน่อย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคิ้วก็จะประมาณนี้ก็ แล้วก็ ปัดวิ้งวิ้ง สักนิดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น OXX เหมือนเดิม นี่ เหมือนเดิมนะจ๊ะ02 Rose Gold Rose Gold ก็ปัดตรงนี้นะคะให้มันแบบวิ้งวิ้งหน่อย ให้มันวิ้งวิ้งหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ปัดคิ้วด้วย XOX เหมือนเดิมยี่ห้อเดิมนะคะ อันนี้สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลก็ปัด ให้มันแบบ ปัดให้ผิวขึ้นมาหน่อยก็มีเสียงลมบ้างนะเพราะว่า <laughs> เปิดพัดลม แล้วก็ด้วยลิปกลอสนะคะ ของ XOX เหมือนเดิมเหมือนรุ่น คาเซมลี่อะไรเนี่ยแหละสักอย่าง คนที่เขาไม่ชอบวิงมากก็ ไม่ต้องทาเล็บกอด มากนะคะ แต่ว่า มันร้อนแล้วปากมันก็จะแห้งด้วย ก็ ใช้ที่ปัดแก้มสีชมพูนิดหน่อย เพื่อกบความเข้ม เพราะว่าที่ปัดแก้มที่นี่มันไม่ได้เข้มมากดูเลยค่ะ ก็จะออกส้มๆชมพูชมพูหน่อยแบบใสๆนะจ๊ะ ก็ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปัดมัสคาร่านิดหน่อย ขนตาก็ไม่ค่อยมีด้วย นี่ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เนี่ย ความแตกต่างนะคะ กับข้างนี้ เสียงพัดลมดังหน่อย โทษทีนะจ๊ะ ก็ อย่าลืมข้างล่างนิดนึงนะคะ ให้ดูแบบ เหมือนเราแบบธรรมชาติหน่อย ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบธรรมชาติแบบไหน แต่ว่าเนี้ยก็คือว่า ธรรมชาติที่สุดแล้วนี่นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหน่อยนะคะ เนี่ยจ้ะ คลิปก็จะประมาณนี้ ก็จะ วิ่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thai Aussie Channel หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ